เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับ เติมน้ำมันใช้เป็นน้ำมันใสนะครับท่านผู้ชมเราก็ลงเป็นกระเทียมนะครับ พอกระเทียมเราเริ่มหอมนะครับเราก็จะมาลงเป็นส่วนผสมไส้ของเรานะครับท่านผู้ชมสามารถลวกก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้แบบ ให้หายมันเขียวนะครับแต่วันนี้เชฟชาติเลือกใช้เป็น ผักที่แบบไม่มีกลิ่นแรงนะครับสามารถใช้เป็นแบบสดๆได้เลยนะครับลงไปได้เลยครับ นี่นะฮะ ให้เหลือวุ้นเส้นไว้ก่อนนะครับ ผัดผักของเราเนี่ยให้ยุบก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้วิธีโยกผักเราจะได้ไม่ช้ำเยอะนะครับ พอผักเริ่มยุบนะครับเราก็ลงเป็นวุ้นเส้น ลงไปครับ ให้วุ้นเส้นเนี่ยมีความนิ่มก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยนะครับเบาไฟลงครับ เราก็มาลงเป็นน้ำมันหอยนะครับ ลงไปเลยนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายลงไปที่1ช้อนชา พิเศษก็ได้นะครับ ความหวานตามชอบครับผงปรุงรส ครึ่งช้อนชาครับ ให้รสชาติกลางๆไว้นะฮะท่านผู้ชมเพราะเราจะมีน้ำจิ้มด้วยนะครับเราก็มาเร่งไฟเลยครับผัดซ้ำนะครับ ไส้ปอเปี๊ยะนะครับอย่าให้รสชาติจัดนะฮะท่านผู้ชม โดยเฉพาะเป็นไส้ผักนี่นะครับ เราก็มาลงเป็นน้ำมันงานะครับ นิดหน่อยเพิ่มความหอมตามด้วยพริกไทยป่นนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ดอกให้พอมีความหอมนะครับผัดซ้ำครับ เราก็มาลงเป็นแป้งมันละลายน้ำนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่พอแบบมีความแบบเหนียวนิดนึงนะฮะเวลาห่อจะได้ห่อง่ายนะครับ กระดกซ้ำหรือว่าโยกซ้ำเลยนะฮะ เท่านี้ไส้ปอเปี๊ยะผักเราก็ได้นะฮะ นี่ท่านผู้ชม อย่าให้ผักช้ำจนเกินไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้มาก่อนสวัสดีครับ